ถ้าคุณเป็นคนชอบดูสายท่องเที่ยว สายฮาสายเสนอความตลกแต่มุกไม่ฮาพาคนงง ผมแนะนำช่องผมเลยหนึ่งตู่พาตะลุย ถึงจะเป็นช่องน้องใหม่ แต่รับประกันความสนุกความเป็นธรรมชาติจากพวกผม แล้วเรามาเจอกัน อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วย ขอบใจมากๆครับเพื่อน
ครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่น้ำตกเหวสุวัตครับ อ่า อยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะ
เออพี่ๆลาดตระเวนบอกว่าผากล้วยไม้ครับมีมีจระเข้
ใช่
มีจระเข้นะครับเพื่อนๆจับไว้จับไว้ตู่ช่วยพี่ก็จับไว้ เออ ระวังโทรศัพท์ตกด้วย เออ ขอเล่าตู่ไม่ต้องเดินไปเล่าตู่เดี๋ยวโทรศัพท์ร่วง
โอ้เพื่อน อันเนี้ยผมมาอีกทางหนึ่งของเขาใหญ่ที่ที่ผมไม่เคยมาแต่คนอื่นอาจจะเคยมานะ เป็นเป็นทางระหว่างที่จะไปน้ำตกเหวสุวัตอ่ะโอ้โหสวยมากแล้วทางโหดใช้ได้เลย
เอาตรงๆทางโคตรโหดอ่ะ
เออ
บอกตรงแบบต้องใช้ความระมัดระวังสูงอ่ะ
โอ้ย อืม แล้วมีแต่เหวทั้งนั้นเลยระหว่างทาง พี่เขาไปไหน
โอ้โหผมอยากจะบอกเพื่อนว่าวันนี้บรรยากาศอยู่ที่กี่องศา
ยี่สิบเอ็ดองศาครับ
ยี่สิบเอ็ดองศาโหแบบ
บอกเลยยิ่งกว่าเปิดแอร์นะ
นี่ดูขน หนังไก่อ่ะใหญ่มากครับเสียงดังมากไปดูกัน
อืมเสียงดัง นี่นะครับระหว่างที่เรามาก็ มีเจ้าหน้าที่เขาปรับปรุงป้ายอะไรเงี้ยให้ดูสวยงามต้อนรับนักท่องเที่ยว ตรงนี้ก็ป้ายเขาบอกว่าที่นี่สามารถรองรับคนได้แค่ร้อยคนเท่านั้น อืม เท่านั้นนะ ขณะมีผู้ใช้บริการอยู่เหมือนจำกัดจำนวนคน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะโควิดหรือว่าด้วยสภาพกายภาพของน้ำตกเดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่า ว่าแบบอาจจะมีพื้นที่น้อยอ่ะจำกัด ถ้าลงไปเกินร้อยคนมันมันจะแออัดแล้วมันอันตรายไงโอ้โห
โอ้ยนี่ผมยังไม่ได้ลงไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูริมตรงนู้น
โอ้โหดูดู
โอ้ย
อุ้ยน่ากลัว
เออน่ากลัวอยู่
น่ากลัวบวกกับสวย
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันจะว้าวขนาดไหนโหจะหนาวจะหายแล้วอ่ะ
เออ ชอบอ่ะ
มีนักท่องเที่ยวไหม
ไม่มีเลยอะ
ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับวันนี้เรามากันวันอะไรนะวันนี้วันอะไรวะ นี่
วันอังคาร
วันนี้เรามากันวันอังคารนะครับตอนนี้เวลาก็ประมาณ เที่ยงเที่ยงเที่ยงกว่า
อย่าเที่ยง น้ำตกทุกทีผมไปมันจะแบบ อยู่ตีนเขาอ่ะ
เออ
อันนี้เหมือนมันอยู่กลางเขาเลย
เออ
เหมือนมันอยู่ในป่าดงดิบแบบ จริงนะถ้าเขาไม่สร้างไม่อะไรแบบโอ้ย ถ้าเดินมาเจอเองอ่ะ
เออ
ได้ได้เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนี้นิดนึง
เดินไป นี่โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยละอองน้ำถึงตรงนี้เลย
แรง แรงมาก
เออ อารมณ์แบบ เขื่อนขุนด่านปราการชนนี่ก็ปล่อยประตูระบายน้ำอ่ะ
เออ
อารมณ์เดียวกันเลย
น่ากลัวว่ะ
โอ้
ทางลงเพื่อนๆครับทางลงน้ำตกเหวสุวัตนะครับก็จะชันๆหน่อยใช้ความระมัดระวังหน่อยแล้วกันไปไปไป
ทางค่อนข้างดีนะ
เฮ้ยมีนักท่องเที่ยวมา
มันมันอันตรายแต่แต่ทางค่อนข้างดีเลยแหละทำดี
มีนักท่องเที่ยวมาคนนึง
ขอมีท่องเที่ยวมาด้วย
คนนึง
หนึ่งคนครับ ครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่น้ำตกเหวสุวัตครับ อ่าอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะ ซึ่งวันนี้ตามหลักแล้วก่อนผมมาก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นน้ำผมกับเพื่อนจะมาเล่นน้ำเนื่องด้วยว่าน้ำมันแรงมากอ่า แล้วก็อย่างมีป้ายเตือนอยู่ถ้าลงเล่นไปคือโดนจับนะเพื่อนๆต้องเคารพกฎนิดนึงอย่าลงเล่นอันตรายมากจริงๆผมดูแล้วได้ตาเปล่าเนี่ยเรียบร้อยถ้าลงไปอ่ะโดนน้ำดูดแน่ อ่า ซึ่งข้างในอ่ะมันเป็นอันนี้ มันจะเป็นเหมือนเหมือนเหมือนถ้ำปะ เหมือนถ้ำซึ่งเราอ่ะสามารถขึ้นไปได้เนี่ยเราจะเลาะตรงเนี้ย แต่ก่อนนะแต่ก่อนที่น้ำยังไม่เยอะนะ อ่าแต่ตอนนี้น้ำเยอะเราเราทำได้เพียงแค่ตรงนี้ ได้มาชื่นชมบรรยากาศนี้ก็โคตรฟินละ ไม่มีใครเลยมีผมกับเพื่อนสองคน
ก็มาดูได้แค่ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าน้ำมันเยอะมากแล้วอย่างน้ำมันแรงมากอันตรายมากๆครับโอ้โหแต่ผมอยากจะบอกว่ามัน มันสวยงามมากๆจริงๆน้ำมันเยอะ เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามันสวยขนาดไหน
เราไปน้ำตก
อ่าครับเพื่อนๆเราพาเพื่อนๆมาดูน้ำตกเหวสุวัตเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปต่อกันที่
ตกเหวนรกครับ
เดี๋ยวเราไปต่อที่น้ำตกเหวนรกพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าน้ำมันเยอะขนาดไหนกันตอนนี้
โอ้โหเพื่อนๆเมื่อกี้ไปน้ำตกเหวสุวัตมาแล้วว่าสวยแล้วนะเมื่อกี้มาเข้าห้องน้ำเพิ่งเห็นน้ำตกผากล้วยไม้ ก็เข้าไปในอีกสอง สองโลสามไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่าเน็ตไม่มี search ให้ดูรูปก็ไม่ได้ก่อนมาก็ไม่ทำการบ้านด้วยเดี๋ยวเราไปลุ้นไปด้วยกันดีกว่าว่ามันจะสวยไหมไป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  โอ้สุดยอดเลยว่ะ
โอ้พี่โคตรเท่เลยว่ะ
นี่ครับเราเจอหน้าที่เขาไปลาดตระเวน
โอ้ต้องไปให้ได้พี่ ยังไงก็ต้องไปให้ได้
ไม่มีหอยไง
แต่ถ้าแต่ก่อนน้ำมันน้ำมันไม่แรงขนาดนี้เราเอามอเตอร์ไซค์ข้ามได้ แต่มันก็ไหลแบบนี้แหละ
อ๋อแต่ก่อนแต่ก่อนคือพี่แบบขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามได้เลย
ใช่แต่น้ำก็ไหลแบบนี้แหละแต่มันไม่แรงขนาดนี้จะมีร่องไปพี่เห็นไหมตรงพักน้ำน่ะ
โอ้
มันจะเป็นร่องเทลไป
อ๋อไอ อ๋อครับ
ไปจนถึงฝั่งนู้นเราก็เอามอเตอร์ไซค์ไปเราเดาทางไปเราเดาหินไปเอามอเตอร์ไซค์บางทีตกหลุมน้ำเข้าท่อเสียก็มีเหมือนเรากรอกน้ำก็มี
โอ้ ผ่านประจำใช่ไหมพี่
เดือนละครั้งครับ
อ๋อเดือนละครั้งใช่ไหมครับโอ้เพื่อนๆครับ
แต่ถ้าขึ้นตอนไหนมันก็เสียวตอนนั้น
<laughs> เพื่อนๆครับสุดยอดเลยครับวันนี้เรามาเที่ยวน้ำตกเหวสุวัตแล้วก็จะมาเที่ยวน้ำตกอะไรนะเมื่อกี้ที่เราจะไปผา
ผากล้วยไม้นะ
ผากล้วยไม้
อืมใช่ครับขึ้นมา
เออ เออพี่ๆลาดตระเวนบอกว่าผากล้วยไม้นะครับมีมีจระเข้
ใช่
มีจระเข้นะครับเพื่อนๆ
มีจระเข้นะครับเพื่อนๆ
เที่ยวก็เช็คข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ดีๆแล้วกันนะครับ อ่ะไปพี่
ปลอดภัยครับผม
เดินทางปลอดภัยครับผมพี่พี่
ครับผม
ตู่เหยียบสลิงให้พี่เขาหน่อยดิ
ฮะ
เหยียบสลิงให้พี่เขาหน่อย คนสุดท้ายอ่ะ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นพี่ๆเขาบอกว่าในการในการ ในการไต่สลิงข้ามแม่น้ำนะครับจะต้องมีหนึ่งคนที่คอยเหยียบสลิงให้ตึงเสมอนะครับเพราะว่ามันจะไม่หย่อนแล้วเพื่อเดินสบายๆแล้วให้เพื่อนอีกคนนึงจับสลิงไว้
โหเพื่อนๆครับ อ่าพี่เขาบอกเทคนิคการการข้ามสลิงตัวนี้นะ ก็คือคนสุดท้าย คนแรกอ่ะไปก็จะมีคนคนเหยียบ เหยียบอยู่ที่ต้นทางอ่ะ
จับไว้จับไว้ตู่ช่วยพี่ก็จับไว้ เออ ระวังโทรศัพท์ตกด้วย เออ ขอเล่าตู่ไม่ต้องเดินไปเล่าตู่เดี๋ยวโทรศัพท์ร่วง จับไว้จับไว้พี่หน่อย อ๋อนี่นะ โอ้อันตรายมากเลยเพื่อน
โอ้เพื่อน อันตรายมาก ดูเหมือนง่ายนะแต่อันตราย เนี่ยผมถ่วงให้พี่เขา มันจะมีคนถ่วงตรงเนี้ย อ่าเพราะสลิงมันจะได้ไม่แกว่งบนล่ามมันจะได้ไม่แกว่งไง
อ๋อ
เนี่ยผมยึดไว้มันจะได้นิ่งพี่ก็จะได้ข้ามได้ อ่าพี่เขาไปลาดตระเวนก็ ดูความเรียบร้อยของธรรมชาติของเขาใหญ่เรานะ สุดยอดมากเลย
ยังไงตู่พี่จะถึงไหนละถึงฝั่งยัง
พี่ยกนิ้วให้ละ
โอเค
พี่บอกโอเค
พี่ก็บอกขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเค เรียบร้อยถึงฝั่งแล้วมาถอยมาเพื่อน
เรียบร้อยนะพี่ถึงฝั่งแล้ว
ใช่เอานะครับโหคือตอนแรกจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวผากล้วยไม้นะครับแต่เนื่องจากที่พี่ๆเขาแนะนำว่า
ต้องยิ้มให้
มันเอ่อมันเป็นแค่ลำธาร มันเป็นเพียงลำธารเนาะ
อ่า
แล้วก็อีกอย่างมันมีเขาบอกว่ามีจระเข้หลุดอยู่ตัวหนึ่ง พี่ๆเขาเขาก็เลยแนะนำว่าไปไปดูได้แต่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยพวกผมก็เลยเลี่ยงว่าว่าจะไม่ไปกันอ่า
เนี่ยพี่เขาไปบ่ายด้วย
พี่เขาบายบายนะครับ <laughs> พี่ก็บอกว่าขอบคุณมากนะครับที่ช่วยเขาก็ช่วยๆกันนะครับนี่เล็กน้อยๆก็ขอให้พี่ๆเขาเดินทางปลอดภัยแล้วก็ดูแลธรรมชาติของเราตลอดไปครับผม
เหวนรกอะเหรอ
เออเหวนรก
ทำไมอะคะ
น่ากลัวไหม
หนูไม่ได้ไปถึงข้างล่างขนาดนั้นแต่เพื่อนไปของหนูไปก็คือตอนลงคือไม่เท่าไหร่แต่มันเดินไกลมากแต่ตอนขึ้นก็คือปวดขาเลย
หรอ อ๋อคือถ้าบอกฝากนะถึงนักท่องเที่ยวก็คือถ้าเดินลงนี้คือมันชันมาก
ใช่ ชันมากค่ะแล้วก็ระยะทางไกลด้วยมันมีแต่ป่ารอบๆอะค่ะ
ไกลไกลกว่าลงอันนี้แม่สาลิกไอ
ไกลมาก
โหไกลมาก
ไกลมาก
โอ้ฟังเสียงจากน้ำเสียง
เออ
สิบโลได้ไหม
ไม่รู้ค่ะไม่ได้นับ <laughs> เดินอย่างเดียว
อ่านี่นะครับวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาต่อกันที่น้ำตกเหวนรกนะครับเราไปดูกันนะครับว่าข้างล่างน้ำจะเยอะขนาดไหนโหแต่เดินไปไกลอยู่สมควรไปเราไปดูกันว่ามันจะสวยขนาดไหนโหมันเป็นสะพานที่ใหญ่มากเลย สะพานทำด้วยเหล็กอ่ะ สะพานทำด้วยเหล็ก
สวยนะ
อืมสวยมากครับ เป็นไงเพื่อน
โอ้สวยนะ ตรงนี้เป็นจุดที่แวะก่อนที่จะลงเหวนรก เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นด้านบนของเหวนรกนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานตรงนี้ เพื่อที่จะไปมีแบบเนี้ยแล้วก็ยืนดูผา อาจจะไปเลยดีกว่า เพื่อนๆทางลงน่ากลัวมาก แต่ทางดีเป็นบันได แต่ก็ระวังลื่นนะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน ไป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 
ส่วนใหญ่คนเขาจะมารีวิวแต่น้ำตกเนาะ ดูทางลงดีกว่าครับ ทางลงสุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆ โคตรชันเลย ลื่นนะลองลื่นนะ โอ้
โอ้โห ยังไงเพื่อน
โหเพื่อนผมอยากจะบอกว่าโคตรอลังการ
เออ
ละอองแม่งโคตรแรงอ่ะ
เออ เนี่ย ขนาดเรายืนอยู่นะโอ้โหละอองตีหน้าเลยเปียกเลยอ่ะ
เออ แต่ก็กลัวนะไม่ใช่ไม่กลัวกลัวกลัวนะเอาตรงๆกลัว
สวยสวย อืมเสียงดังมากเนี่ย ผมยืนตรงเนี้ย
ก้อนหินแบบโอ้โหใหญ่มาก
สมชื่อเหวนรกน่ากลัวมาก
ขาสั่นนะเนี่ย
เออ
กลัวอยู่
โหแล้วนี่หน้าน้ำด้วย
เออ
สวยสวย
ครับ
สวยแต่แฝงด้วยความอันตรายนะ
ใช่ โหเพื่อนผมอยากจะบอกเพื่อนว่า ขาสั่น กลัวความสูงครับผมเป็นคนกลัวความสูงด้วยแหละ โหแต่แบบมันดูยิ่งใหญ่อลังการแล้วแบบ ดูมีมนต์ขลังดูแบบ เพื่อนๆต้องมาสัมผัสเองเพื่อนๆจะเข้าใจว่า เข้าใจอารมณ์เดียวกับผมเลยอะว่าแม่ง แม่งกลัว แต่แม่งสวย ยอด ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย ใหญ่ที่สุดละที่ผมเห็นมาในชีวิตนี้น้ำตกนะ เพื่อนๆดูนะครับ ดูทางขึ้น สุดๆนะครับ